บทหลักชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 บังอ่อนอัคเรศผู้พิสมัย ท่านนา นามพระสุริโยไทย ออกอ้าง ทรงเครื่องยุทธพิชัย เช่นอุปราชแห่ ทะเลิงขชาทานควาง ควบเข้า ขบวนใคร พลไกรกองหน้าเรา โรมรันกันเฮย ช้างพระเจ้าแปรประจัน คดไทย สารทรงสวดเสพาน หลังแล่นตะเลิดแห่ ตะเลงขับคดไล่ไกล วิทท้าย คชาทาน นงครานองค์เอกแก้วกษัตรี มารมนัสกัตเวที หญิงลำ เกรงพระราชสามี มาลายพระ ชนเฮย ขับขเชนทอนเข็นคำสะอึกสู้ดัดสกร ขุนมอนร่อนเงาฟาดชาดชะ ขาดแหล่งตราบอุระ รูปดิน โอรสรีบกันพระศพสู่ นครแห่ สูญชีพไปสูญสิ้น พดผู้ สรรเสริญ จากพระสุริโยไทยขาดคอช้าง พระราชนิพนธ์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ในหนังสือเรียนภาษาไทยชุด ทักษะสัมพันธ์เล่ม 2 ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 หน้า